ไปมา
โต้ โต้
ข่อยว่าเขาบอกว่าเพชรมันเป็นพลอย
เออ กินไหม
ข่อยเบิ่งคนผิดอีกแล้ว
เราคือเบิ่งได้วะ ฮะ ยังไง ดาวที่ส่ง ตอนนี้ได้ 63 ดวง โอ้ย โทรศัพท์ยายว่าแล้ว ว่าแล้ว เห็น
น้องมันบาดอีก น้องอีก
เนี่ย ยายก็ได้
บาดทั้งสองคนนั่นแหละ ข้างเดียวกัน
เฮ็ดที่ก้อย
ฉันว่าพลอย
เพชร มื้อนี้ง่วงน้ำลาย
แต่ก็จื่อบ่ได้คือกัน ข้อยสิจื่อเอาบัดยามเขามาสับสนกันนี่ล่ะ
สวัสดีค่ะคุณยาย
หลงเปลี่ยน
ใส่กระโปรงสวยจังเลย ใช่เนาะ เอกเนาะ
กินกาแฟ กินกาแฟ
จ้า
นี่แดงต้มกาแฟแต่เก่าแซ่บ มื้อเช้าจางๆ
เป็นบ่เป็นพลอย เป็นบ่มาบอก
ป้า
เว้าจังซี่แหละ แต่ว่าคันพลอย คือแม่ยายบุญเนาะ แม่ยายบุญ แม่แจ๊ค
ตาไหน ตะนวลน่ะ เดี๋ยวข่อยก่อนเมียก่อนแล้วเนาะ เดี๋ยวเขานอนไหม ไปเรากลับบ้านนอนกัน เอาไม่นะก่อนนะ ไม่นะไม่ได้หรอก เราต้องไปนอนก่อนนะ โอโต้ ไม่นอน นอนเป็นบ่ลูก เออ โอโต้นอน นอนแล้วโอโต้ก็ไปหาน้อง
เอ๊ะ จะเอามาหาอยู่เนี่ย
ไม่นะ
ยิ้มขางได้เนี่ย
ยิ้มตีนไก่ ยิ้มขาไก่บ้านนั่นนั่นวัด
มื้อนี้บ่กิน บ่ค่อยกินข้าว
มันอิ่มข้าวอะ
บ่ค่อย
เอาไปทำไมสิปวดแขน
เช้าแต่กินกับยายไปซ้ำนี่แหละมันก็แล้ว
เออ หาเพชรไทยเนี่ย ไปแล้วกลับบ้านกันไปนอนก่อนนะคะ สวัสดีก่อนนะคะ แล้วบ้านก่อนนะคะ แล้วก็อยู่ได้ตัวเราอยู่กับโทรศัพท์ล่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอเค น้องพลอย สวัสดีหน่อยลูก สวัสดีค่ะ พลอยจ๋า สวัสดีค่ะ อันนี้ล่ะ พลอยบอกว่าให้แกะแต่ละอัน เมื่อคืนไปแกะใส่กะละมังให้หลานมันได้แหละ สวัสดีค่ะ
ตาหยำ